สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่เพจ PATTYGIFT หรือช่อง PATTYGIFT นั่นเองกับกิฟนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันในเรื่องของเป้าหมาย แต่ว่าวันนี้ที่เรามาคุยกันเราไม่ได้มามองว่าเราจะต้องตั้งเป้าหมายยังไง ต้องตั้งแบบไหน แล้วถึงจะทำได้ แต่วันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันว่าทำไมหลายๆคนเนี่ยตั้งเป้าหมายแล้วเขาสำเร็จเนี่ยเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันมีน้อยนิดนัก แต่ทำไมบางคนที่เขาตั้งเป้าหมายแล้วมันไม่สำเร็จทำไมเปอร์เซ็นต์ตรงนั้นมันเยอะ มันเป็นเพราะว่าความไม่แฟร์หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นเพราะอะไร วันนี้เราจะมาหาสาเหตุกันนะคะ 5 ข้อที่กิฟเลือกมาแล้วกิฟคิดว่ามันน่าที่จะมีประโยชน์กับหลายๆคน แล้วมันก็น่าจะช่วยเป็นตัวช่วยได้ วันนี้นะคะ ถ้าเกิดใคร ฟังคลิปนี้ของกิฟอยู่ก็เอาโทรศัพท์ขึ้นมาจดก็ได้ค่ะว่าข้อไหนเนี่ยที่มันตรงกับเรามากที่สุด แล้วมันเหมือนจะเป็นสิ่งที่มันน่าที่จะโดนใจเรามากที่สุด มันน่าจะเป็น สิ่งที่เราเนี่ยมีปัญหากับมันมากที่สุด คุณจดไว้นะคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฟังคลิปนี้จบแล้วเนี่ย คุณอาจจะลืมมันไปก็ได้ อย่างน้อยในวันนี้เราได้รู้แล้วว่าอะไรเนี่ยมันคือสาเหตุจริงๆที่ทำให้เราเนี่ยอาจจะแบบไม่อยากที่จะตั้งเป้าหมายอีกเลยในตลอดไป เพราะว่าเรารู้สึกว่าตั้งไปก็เท่านั้นมันไม่สำเร็จอยู่แล้ว คือกิฟอยากให้ทุกคนรู้ว่ากิฟคิดว่าในส่วนตัวของกิฟคิดว่าถ้าเป้าหมายของเราถ้าเราอยากได้อะไร ถ้าสิ่งที่เราอยากได้มันมีค่ากับเรามากพอคิดว่ายังไงอ่ะมันสำเร็จอยู่แล้วมันได้อยู่แล้ว แต่ว่าบางทีสิ่งที่เราอยากได้เนี่ยมันอาจจะไม่มีคุณค่าทางจิตใจของเรากับเรามากพอเท่านั้นเอง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ข้อแรกเลยดีกว่าค่ะข้อแรกวันนี้เนี่ยสาเหตุที่ทำให้คุณไม่สำเร็จตามเป้าหมายนะลองฟังข้อนี้ดูข้อแรกนะคะคือการตั้งเป้าหมายตามกระแสแต่ไม่ได้มาจากใจคุณจริงๆเป้าหมายอะไรที่มันไม่มีคุณค่าทางจิตใจเช่นปีที่แล้วเนี่ยคุณไถฟีดไปอะไรคุณก็เห็นแต่ว่าทำไมคนออกรถใหม่ตลอดเวลาทำไมคนถึงออกรถแพงๆกันไปว่าเล่นทำไมคนถึง ถ่ายรูปบ้านใหม่ทำไมทำธุรกิจออนไลน์แล้วมาดูเฟื่องฟูทำไมหลายๆคนบอกไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าคุณอยาก จะมีแบบนั้นบ้างคุณอยากจะเป็นแบบนั้นบ้างคือมันเป็นแค่ความรู้สึกว่าเราอยากมีแต่มันไม่ได้มีคุณค่าอะไรทางจิตใจกับเราเลยแต่ถ้าคุณลองใส่ความหมายไปเช่นถ้าวันนี้เราเห็นเราถ่ายฟีดไปแล้วมันเจอบ้านที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่สำหรับเราเราลองจินตนาการไปซิว่าถ้าเกิดเราเข้าไปอยู่ในบ้านนั้นเราพาครอบครัวเราเข้าไปเราจะไปอยู่ห้องไหนของบ้านนั้นคือสร้างความหมายสร้างเอาลองจินตนาการเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นว่ามันทำให้เรามีความสุขไหมถ้าวันนี้เราได้พาครอบครัวของเราเนี่ยไปอยู่ตรงนั้นเนี่ยครอบครัวของเราจะมีความสุขไหมรอยยิ้มของครอบครัวของเราเนี่ยถ้าเกิดเราเห็นครอบครัวของเราเป็นแบบนั้นน่ะมันจะทำให้รอยยิ้มของคุณเนี่ย มันกว้างขึ้นไหมอะไรแบบนี้มันคือการที่เราเติมความหมายให้กับสิ่งที่เราอยากได้ให้การเติมความหมายให้กับเป้าหมายของเรามันจะทำให้เป้าหมายของคุณเนี่ยมันมีแรงขึ้น <coughs> ขอโทษนะคะ และอีกอย่างนึงเนี่ยที่กิฟอยาก จะเพิ่มเติมตรงนี้ไปกิฟอยากจะให้คุณลองถามตัวเองว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยสมมุติวันนี้คุณอยากจะมีคุณอยากจะทำคุณอยากจะเปิดธุรกิจใหม่หรือคุณอยากจะทำอะไรสักอย่างคุณอยากจะ ลดความอ้วนหรือว่าคุณอยากจะทำอะไรให้กับตัวเองลองถามตัวเองว่าถ้าวันนี้ไม่มีคนรู้กับสิ่งที่คุณทำคุณจะอยากทำมันอยู่ไหมเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าหลายๆคนน่ะทำสร้างเป้าหมายเพื่อสนองใจคนอื่นแต่มันไม่ใช่สิ่งที่ตัวเองอยากทำมันเลยเป็นการเหมือนบังคับตัวเองว่าฉันต้องทำแบบนี้เพื่อที่ให้คนนั้นรู้สึกดีกับฉันแต่มันไม่ใช่สิ่งที่คุณทำจริงๆเพราะฉะนั้นลองถามใจตัวเองดูว่าเป้าหมายของคุณที่คุณอยากจะทำเนี่ยมันมาจากใจจริงๆของคุณหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่กระแสสังคมที่เขานิยมแบบนั้นแล้วมันทำให้คุณเนี่ยหลงตามแบบนั้นแล้วคุณอยากเป็นแบบนั้นแต่มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่คุณอยากได้มันจริงๆก็ได้อันนี้คือข้อ1นะคะข้อ2เลยคือแรงบันดาลใจที่มาเร็วไปเร็วมันเหมือนอะไรที่เราอ่ะมันมาชั่วครู่อ่ะว่าฉันอยากที่จะสมมุติฉันอยากจะไปเที่ยวรอบโลกฉันอยากไปเที่ยวรอบโลกมันเพราะว่าเราไถฟีดไปเราไปเจอว่าคนไปเที่ยวรอบโลกแต่ว่ามันไม่ได้ทำอะไรคือมันมาเร็วไปเร็วอ่ะมันรู้สึกว่า มันคือสิ่งที่ฉันอยากทำนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีความหมายอะไรกับเราเหมือนกันมันเป็นสิ่งที่วันหนึ่งฉันอยากจะทำแบบนั้นหรือว่าวันนี้คุณอยากจะเปิด คุณอยากจะลองทำธุรกิจออนไลน์ดูคุณอยากจะเปิดธุรกิจออนไลน์คุณอาจจะทำงานประจำอยู่แล้วอยากเปิดธุรกิจออนไลน์แต่ว่าพอคุณลองเปิดไปวันนี้ฮึกเหิมมากเป็นช่วงมกราคมปีใหม่ฮึกเหิมมากเปิดเพจแล้วก็ลงคอนเทนต์อัดเข้าไปปรากฏว่าไม่มีคนตอบรับไม่มีเสียงตอบรับกำลังใจหมดจบแค่นั้นเป้าหมายของคุณจบแค่นั้นมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าจริงๆเนี่ยถ้าเป้าหมายของเราเนี่ยมันแรงมันดีจริงแล้วมันมีค่าจริงๆสำหรับคุณแล้วมันมีค่าจริงๆสำหรับคนอื่นคุณจะทำมันด้วยความสุขมันจะไม่มีการกำหนดเวลาอะไรที่มาบอกเราว่าที่มาบังคับให้เราแบบเลิกทำที่มันทำให้เราท้อได้ว่าอย่าไปทำมันเลยตอนนี้ไปทำอย่างอื่นดีกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตั้งเป้าหมายอะไรเนี่ยเราพยายามอย่าให้เวลาเนี่ยมันมากำหนดเราเราต้องทำมันด้วยความสุขและเราต้องสนุกกับมันทุกๆวันมันถึงจะอยู่กับเราได้นานค่ะข้อ3เวลาไม่พอหรือจัดการเวลาไม่ได้เป้าหมายหลายๆอย่างเนี่ยมันจำเป็นต้องใช้เวลาไม่ว่าจะเป็นสุขภาพสมมุติคุณรู้สึกว่าคุณนอนไม่เพียงพอคุณหักโหมงานมากบางคนอาจจะทำธุรกิจออนไลน์หรือว่าทำธุรกิจใหม่ต้องใช้เวลามากบางคนทำงาน20ชั่วโมง4ชั่วโมงไม่หลับไม่นอนวันนึงเรารู้สึกว่าร่างกายของเราไม่ไหว เรารู้สึกว่าทำไมเราทำงานเหนื่อยขนาดนี้ร่างกายของเราโทรมขนาดนี้ อันนี้คือสิ่งที่เราต้องการจริงๆหรือเปล่า จริงๆการจัดสรรเวลาที่ทำให้เราเนี่ยอยู่กับเป้าหมายของเราได้มีความสุขในทุกๆวันนะมันถึงเป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็น อย่างถ้าเกิดวันนี้คุณตั้งเป้าหมายไว้ว่า ปีนี้คุณตั้งเป้าหมายไว้ว่า คุณจะนอนให้ครบ8ชั่วโมงมันดูเป็นเรื่องง่ายไหมคะทุกคน แต่ว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับใครหลายๆคนมาก บางทีคนอาจจะนอนไม่หลับเพราะความเครียด บางทีคนอาจจะนอนไม่หลับเพราะว่า เหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่ทำยังไงให้เรานอนหลับได้8ชั่วโมง บางทีมันยากสำหรับใครกับ ใครหลายๆคน เพราะฉะนั้นมันอาจจะที่จะต้องจัดสรรเวลาว่าทำยังไงให้เราเนี่ย ให้เราได้ร่างกายของเราได้อันนี้บางทีอาจจะต้องปรึกษาคุณหมอนะ แต่สำหรับกิฟสมมติแบบตอนคืนแล้วเรานอนไม่หลับนะมันต้องกิฟต้องชัตดาวน์สมองตัวเองตั้งแต่แบบทุ่มหนึ่งสองทุ่มแล้วก็เริ่มปล่อยจอยอ่านหนังสือแล้ว เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคือสมองของกิฟเนี่ยมันก็จะคิดแต่เรื่องงาน แล้วมันก็จะไม่จบ แล้วมันทำให้เรานอนไม่หลับ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการเวลาให้ได้ว่าเป้าหมายของเราวันนี้คือเราอยากจะนอน8ชั่วโมงนะ เราต้องทุ่มหนึ่งเนี่ยหรือ6โมงเนี่ยเราต้องหยุดแล้วนะ เราต้องเตรียมตัวพร้อมแล้วนะ หรือว่าเราต้องแบบรีแลกซ์ร่างกายเพื่อที่เราจะได้นอน คือการจัดสรรเวลาสำหรับเป้าหมายเนี่ยมันเลยเป็นสิ่งที่จำเป็น หรือบางคนอาจจะบอกว่าอยากจะทำธุรกิจเสริม แต่ไม่อยากให้มันมาสะเทือนรายได้หลักของคุณทำยังไง จัดการทำเวลาเนี่ยมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งเลยที่จะทำให้คุณเป็นอุปสรรคใหญ่ๆของคุณ เพราะว่าคนที่ทำงาน อาชีพหลัก เช่นคนที่ทำงานประจำเขาต้องทำงาน8ชั่วโมงละการเดินทางไปกลับอีก2ชั่วโมง วันหนึ่งมีกี่ชั่วโมง เราก็ต้องจัดสรรเวลาให้ได้ เพราะว่าการที่คุณเนี่ยจะไปทำธุรกิจเสริมของคุณได้ คุณก็ต้องมีเวลาเพิ่ม แต่เวลาถ้าเกิดเราจัดสรรมันไม่ได้ เราจะรู้ มันจะทำให้เรารู้สึกว่าเราพยายามมากๆที่เราจะได้มัน แต่สุดท้ายเนี่ยเราก็จะยอมแพ้มันไปเอง เพราะมันดูมันไม่สอดคล้องกับชีวิตประจำวัน ลองทีละนิดดีไหมคะ สมมุติคุณมีรายคุณตั้งเป้าหมายไว้ว่า คุณจะเสพความรู้เพิ่มเติม คุณอยากหาตักตวงความรู้เพิ่มเติม มันอาจจะเป็นไปได้ว่าการที่คุณเปิดไถฟีดไปเรื่อยๆ คุณอาจจะ เอาเวลาชั่วโมงหนึ่งในระหว่างการเดินทางไปทำงานเนี่ยลองเปิดคอนเทนต์ที่มันมีประโยชน์กับตัวเองที่มันมีประโยชน์กับสิ่งที่ทำหรือที่มันทำให้คุณเนี่ยมีไอเดียดีๆเจ๋งๆในการที่คุณจะไป ทำธุรกิจออนไลน์ของคุณได้คือใช้เวลาทุกอย่างให้มันมีประโยชน์จัดสรรเวลาให้มันดีเพราะว่าการที่เราเนี่ย จัดสรรเวลาได้ดีมันทำให้เรารู้สึกว่าเราจะอยู่กับมันได้นานเราจะไม่รู้สึกว่าเราพยายามมากเกินไปและเราจะไม่ใช้คำนี้คือเราไม่มีเวลาให้กับมันคุณอาจจะลองได้ยินคือคิดว่าคุณน่าจะได้ยินใครหลายๆคนเคยพูดแล้วว่าคือเวลาเนี่ย เรากิฟเคยได้ยินคนหนึ่งพูดคือแกรนคาโดนว่าเรา เขามีเวลาให้กับสิ่งที่เขาต้องการเสมอ I make time I create time คือเขาเป็นคนที่จะจัดสรรเวลา ถ้าสิ่งนั้นมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการมากพอ เขามีเวลาให้กับมันเสมอ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องถามตัวเองแล้วค่ะว่าเป้าหมายของคุณเนี่ยคุณต้องการมันมากพอหรือเปล่า แล้วถ้าคุณต้องการมันมากพอ คุณต้องจัดสรรเวลากับมันให้ได้ 4. รีบร้อนจนเกินไป หวังผลในชั่วข้ามคืน คือบางคนเนี่ยให้เวลาเนี่ยมาตัดสินว่าเราไม่สำเร็จแล้วนะ เราพอดีกว่า เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า บางทีเราเองเนี่ยแหละเป็นคนที่จำกัดเวลาให้กับมัน อย่างเช่นออนไลน์ อย่างเช่นทำธุรกิจออนไลน์ หลายๆคนเนี่ย inbox มาถามกิฟว่าการทำธุรกิจออนไลน์ต้องใช้ งบประมาณเท่าไหร่ การทำธุรกิจออนไลน์ต้องเริ่มยังไงนู่นนี่นั่นยังไง แต่ว่าพอคนทำไปอ่ะเขาคือสมมุติเนี่ยบางคนเนี่ยไม่มีเงินมากมาย ไม่มีเงินไม่มีต้นทุนมากมาย บางคนไปยืมกู้หนี้ยืมสินมา ในใช้เงินที่ตัวเองไม่มีในการลงทุนทำธุรกิจออนไลน์ ปรากฏว่าทำไปเขาคิดว่าเขาคิดว่ามันต้อง work อะแต่การทำธุรกิจออนไลน์มันเหมือนการที่เราเนี่ยต้องเริ่มต้นหาจากเริ่มต้นจากตัวเอง เริ่ม build relationship หรือเริ่มที่จะ รู้สร้างฐานแฟน การสร้างฐานแฟนนั้นคือคนที่เข้ามาหาเราเขาก็ต้องเชื่อเราระดับหนึ่ง มันต้องใช้เวลาค่ะ แต่ถ้าวันนี้เราให้เวลาเนี่ยมาตัดสินตัวเราเองว่า ฉันมีเวลาให้กับมัน ฉันมีเวลาให้กับเป้าหมายเนี่ยแค่2เดือน ถ้าไม่สำเร็จฉันถือว่าฉันล่ม มันไม่ได้ค่ะ อย่างนั้นมันเป็นการกดดัน มันเหมือนมันต้องเป็นสิ่งที่คุณทำแล้วคุณหลงรักมันในทุกๆวัน แล้วคุณจะต้องไม่มีเวลาจำกัดให้มัน เพราะว่าสิ่งที่กิฟสนับสนุนให้ทำคือ เราจะต้องไม่เดือดร้อนตัวเอง เราจะต้องไม่เดือดร้อนครอบครัว สิ่งที่เราทำถ้าเกิดคุณอยากจะทำออนไลน์เนี่ย สิ่งที่คุณทำตอนแรกได้เลย คุณสามารถที่จะเปิดเพจได้ คุณสามารถที่จะเอาตัวเองมาไลฟ์คุยกับคนอื่นได้ทุกวัน พูดในสิ่งที่ตัวเองชอบ พูดในสิ่งที่เราคิดว่ามันเป็นประโยชน์กับคนอื่น ถ้าวันนี้คุณเป็นคุณครู แล้วสมมติคุณเป็นคุณครูสอนเลข แต่มันมีหลายคนมากที่เขาไม่ชอบเลขอ่ะ ที่เขาไม่ชอบเรียนเลข อย่างกิ๊บไม่ชอบเรียนเลขเลย ไม่ชอบเลย แต่ทุกวันนี้ กิ๊บหลงรักบัญชี เพราะว่าเรารู้สึกว่าการทำธุรกิจกับบัญชีเนี่ย มันมีอะไรสอดคล้องกัน ถ้าเราไม่รู้เรื่องนี้ เราก็ทำธุรกิจแบบประสบความสำเร็จไม่ได้ เพราะเรื่องเงิน เรื่องตัวเลขมันเป็นสิ่งที่สำคัญในการทำธุรกิจ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคุณครูสอนเลข เราจะมีเทคนิคยังไง ที่ทำให้นักเรียนของเราหรือว่าคนที่ไม่ชอบเลขเนี่ยมาสนใจเลขได้ เห็นไหมคะ เราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราชอบ เราเริ่มต้นจากตัวเองว่าเราชอบเราเนี่ยมีความชำนาญอะไร เราชอบอะไร และสิ่งที่เราคิดว่าเราเนี่ยมีคุณค่ากับคนอื่นเนี่ยมันคืออะไร และคุณกิฟอันเนี้ยกิฟต้องพูดกับทุกคนเลยนะว่ากิฟเชื่อว่าทุกคนเนี่ยคนเรามีคุณค่าในตัวเองเสมอแต่คนเรามักที่จะไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง แต่ถ้าวันหนึ่งเนี่ยคุณอยากหามันอะลองทำวิธีนะคะ เปิดเพจมาเปิดเพจมาเพจหนึ่ง แล้วคุณลองพูดในสิ่งที่คุณชอบ คุณลองคิดว่าสิ่งที่คุณชอบเนี่ย มันมีประโยชน์อะไรกับคนอื่น แล้วคุณตั้งเวลาไว้เลยว่า อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเอาแบบไม่ทำให้ตัวเองลำบาก เอาแบบไม่กดดันตัวเอง อาทิตย์หนึ่งสักวันหนึ่งลองมานั่งคุยกันหน้ากล้อง ถือว่าเราได้ฝึก ถือว่าเราได้ฝึกการพูด ถือว่าเราได้ฝึก เราได้ลองทำอะไรใหม่ๆ การทำธุรกิจออนไลน์มันไม่มีอะไรมาบอกคุณเลยว่าไอ้คลิปนี้ของคุณที่คุณคิดว่ามันเจ๋งอะมันจะเป็นไวรัลหรือเปล่า คือคุณต้องทำมันอย่างต่อเนื่องแล้วคุณต้องทำมันด้วยความรักจริงๆ มันถึงจะอยู่ได้นาน คุณถึงจะรอวันที่มันเป็นวันที่ประกาศตัวตนของคุณได้ เป็นวันที่คนรู้จักคุณ มันต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นเริ่มต้นแบบนี้คุณจะอยู่กับมันได้นานค่ะ อย่ารีบร้อน อย่าให้เวลามันมาจำกัดเป้าหมายของคุณ ข้อ 5 นะคะสำคัญมากๆเลยคือ สมมุติทุกอย่างคุณทำไว้คุณพร้อมแล้ว แต่ข้อ 5 คือ คุณพร้อมแต่คุณไม่รู้ว่าคุณต้องทำยังไง ถ้าเกิดคนที่ไม่มีต้นทุน กิฟขอแนะนำนะคะว่าคุณสามารถที่จะหาข้อมูลฟรีๆออนไลน์ได้ ตอนนี้ ChatGPT ตอนนี้ AI หรือว่าคอนเทนต์ดีๆมากมายในโซเชียลมีเดียมีเยอะแยะมาก แค่คุณต้องโฟกัสว่าคุณเนี่ยให้เวลากับมัน วันหนึ่งชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงในการรับความรู้ใหม่ๆ ที่คุณยังไม่เคยได้รับรู้ การลองฟังใหม่ๆ การลองคิดลองดูคนอื่นว่าเขาทำแบบไหนอะไรยังไง ลองใช้ความรู้ฟรีๆแบบนั้นก่อน มาพัฒนาตัวเอง ให้มันค่อยๆเป็นเหมือนแบบภูมิต้านทานอะพอเรารู้มากพอแล้ว แล้วลองมาประยุกต์ดูซิ ลองมาประยุกต์กับเพจที่เราเปิดดูซิว่าเฮ้ยมันเราปรับแบบนี้มันจะดีขึ้นไหม มันจะเป็นการทำเป้าหมายทำตามเป้าหมายของคุณแบบสนุกแบบมีความสุข แล้วคุณจะไม่ทรมาน แล้วพอคุณได้เงินมาสักก้อนหนึ่งอย่างเช่น คุณทำเพจไปเรื่อยมีคนบอกคุณว่าเอาอยากได้อีบุ๊กแบบนี้ทำไมคุณไม่ทำเขียนหนังสือแบบนี้ หรือทำไมคุณไม่ขายปากกาอันนี้เพราะว่าเห็นคุณใช้ทุกวันทำไมคุณไม่ขาย คุณเริ่มมีไอเดียใหม่ๆ คุณเริ่มทำปากกาขาย แล้วคุณเริ่มได้รายได้มา เราเจียดรายได้เหล่านั้นเนี่ยมาซื้อความรู้ที่คุณไม่มีก็ยังได้ อันนั้นเป็นเรื่องในอนาคตที่เราทำทุกอย่างมาแล้วแบบใน step หนึ่งแล้วคุณรู้สึกว่าคุณพร้อมแล้ว คุณพร้อมแล้วแต่คุณแค่ต้องการความรู้เพิ่ม อันนี้มันก็เป็นอีก choice หนึ่งที่เราอาจจะต้องหาให้ตัวเองคือเราต้องรู้ว่าไอสิ่งที่เราทำเนี่ยเราพร้อมทุกอย่างแล้ว แต่ทำยังไงให้มัน work คุณอาจจะต้องหา expert เข้ามาช่วยคุณ คุณอาจจะต้องมีที่ปรึกษาว่าทำยังไงดี คุณรู้ว่าคุณมีของ คุณรู้ว่าเนี่ยคือเป้าหมายของคุณ คุณรู้ว่าลูกค้าของคุณคือใคร แต่คุณไม่รู้ว่าคุณจะทำ product อะไรดี คุณไม่รู้ว่า ธุรกิจมันเริ่มยังไง คุณควรจะ plan เรื่องเงินของคุณยังไง คุณจะ plan เวลาของคุณยังไง อะไรเหล่านี้ สิ่งที่คุณต้องการ คุณอาจจะต้องการที่ปรึกษา หรือว่าคุณอาจจะต้องการโค้ชที่คอยอยู่เป็นเพื่อนคุณ ที่คอยสนับสนุนคุณ ที่คอยบอกคุณว่าลองอันนี้นะ 1 2 3 อาทิตย์นี้แล้วอาทิตย์หน้าลองทำ4 5 6 นะ แล้วลองมาประเมินผลกันว่ามันเป็นแบบไหน หรือถ้าเกิดใครนะคะสนใจนะคะกิ๊บมีคอร์สคอร์สหนึ่งที่ชื่อว่าสูตรลับสร้างล้านเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ มันมี 2 เวอร์ชันมันเป็นมีเวอร์ชันแบบเป็นหนังสือนะคะ เป็นอีบุ๊กแล้วก็อีกเวอร์ชันหนึ่งคือเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ เป็นคอร์สสูตรลับสร้างล้านออนไลน์อันนี้นะคะ คืออันเนี้ยมันเป็นคอร์สที่ดีมากๆ มันเป็นคอร์สที่กิฟเนี่ยรวบรวมสิ่งที่มันสำคัญที่สุดที่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีที่จะทำธุรกิจ เพราะว่าคุณขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ ถ้าเกิดคุณสนใจนะคะ ทัก Line ID มาหากิฟได้เลยนะคะ ที่ @pattygift pattygift นะคะ Line @pattygift เดี๋ยวทางทีมงานกิฟจะส่งรายละเอียดไปให้ว่าในนั้นเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้าง คอร์สนี้นะน่าจะมีเนื้อหามากกว่า 7 ชั่วโมง ในเป็นคอร์สออนไลน์นะคะ คุณเรียนได้ตลอดเวลา เรียนได้กลับมาย้อนดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะยังไงถ้าสนใจทักไลน์แอดมาได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะกิฟอยากจะฝากให้ทุกคนอย่าเลิกที่จะตั้งเป้าหมาย อย่าเลิกที่จะฝัน มันอาจจะมีปัจจัยอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จ หรืออาจจะทำตามนั้นไม่ได้ บางทีมันอาจจะแค่ขาดโน้ตฮาวหรือว่ามันอาจแค่ขาดข้อใดข้อหนึ่งไป เพราะฉะนั้นถ้า 5 ข้อนี้เนี่ยมันมีข้อไหนที่ตรงกับคุณลองมาปรับใช้กัน ลองมาปรับประยุกต์ ลองมาดูว่าคุณจะปรับตรงไหนได้ เพื่อให้คุณเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายของคุณได้ คุณจะได้รู้สึกว่าคุณเนี่ยก้าวใกล้ขึ้นทุกวันทุกวันที่คุณจะได้ตามเป้าหมายของคุณ ยังไงกิฟขอเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับทุกๆคน ขอให้ปีนี้ปี 2025 นี้เป็นปีสำหรับทุกคนแล้วยังไงฝากติดตามเพจกิฟด้วยนะคะ Pattygift PATTYGIFT นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ